วิธีใช้กฏแรงดึงดูด แจ๊ค แคนฟิลด์ ข้อ 1 ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะต้องระบุเป้าหมายที่ต้องการให้ชัดเจนซะก่อน และต้องเป็นสิ่งที่คุณสามารถวัดผลได้ด้วย จงเขียนเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษ เพื่อสร้างความชัดเจนและจดจำได้ง่าย ตั้งเป้าหมายที่คุณสามารถสร้างความท้าทาย และรู้สึกได้ถึงความสำเร็จและความตื่นเต้น ใช้คำพูดเชิงบวกในการเขียนเป้าหมาย เพื่อให้คุณเกิดแรงจูงใจและพลังบวก ทบทวนและปรับปรุงเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอ เป้าหมายที่ชัดเจนก็คือ ระบุให้แน่ชัดว่ามีความละเอียดอย่างไร ตัวเลขอย่างไร เช่น ฉันปรารถนาเงิน 10 ล้านบาท ภายใน 3 เดือนนี้ เดือนไหนคุณก็ระบุไปได้เลย ถ้าคุณอยากจะได้รถคันใหม่ในฝันของคุณ เช่น คุณอยากจะได้รถเบนซ์ อย่าเพียงบอกว่าฉันอยากได้รถเบนซ์ ต้องระบุด้วยครับว่ารถเบนซ์รุ่นไหน สีอะไร เบาะอย่างไร แต่งอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยิ่งชัดเจน จักรวาลจะทำงานบนความเฉพาะเจาะจง ข้อ 2 จากนั้นนะครับ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้ว ให้คุณฝึกสร้างภาพในจินตนาการของความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณอาจจะนั่งในที่ที่สงบและผ่อนคลาย จากนั้นฝึกมองภาพความสำเร็จของตัวเอง จะเป็น Dream Board ก็ได้ หรือว่าบางคนจะใช้จินตนาการในการหลับตานั่งสมาธิ แล้วเห็นภาพและรู้สึกถึงความสำเร็จในอนาคต ถ้าคุณต้องการรถอาจจะเห็นตัวเองขับรถคันนั้นอยู่ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง และรู้สึกได้ถึงแอร์ที่เย็นในรถ หรือคุณจะเปิดซันรูฟก็ได้ จงสร้างความรู้สึกที่ดีกับภาพในจินตนาการนี้ แล้วเสพความรู้สึกเหล่านี้ ทำการจินตนาการทุกวันในเวลาที่คุณกำหนดเอาไว้ เช่นเช้าหรือว่าก่อนนอน ใช้เครื่องมือช่วยเช่น Vision Board เพื่อช่วยในการเห็นภาพ หรือคุณเนี่ยอาจจะเสพวิดีโอคลิป หรือว่ารูปภาพใน Google ในโซเชียลมีเดียเพื่อช่วยให้คุณเห็นภาพง่ายขึ้น เช่น คุณอยากจะไปท่องเที่ยวซานโตรินี แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่งหลับตา โดยที่คุณไม่เคยเห็นหน้าตาของซานโตรินี คุณก็จะนึกภาพไม่ออก เพราะฉะนั้นโอป้าแนะนำนะครับ ไปเสพ YouTube หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือ Google ก็ได้ ไป search คำว่าซานโตรินี คุณก็จะเห็นสถานที่เที่ยวต่างๆ ที่คุณชื่นชอบ อาจจะ save ใส่โทรศัพท์มือถือหรือว่าเอามาติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ เมื่อคุณเสพมันบ่อยครั้ง และมาฝึกจินตนาการ ให้ลองเอาตัวเองนะครับเข้าไปในสถานที่นั้นจริงๆ เช่น รูปที่คุณเห็นใน Google เป็นสถานที่เที่ยว แต่คุณจินตนาการว่าตอนนี้คุณกำลังเดิน วิ่ง หรือว่าทำกิจกรรมอยู่ในสถานที่นั้น ฝึกแบบนี้บ่อยๆครับ และเชื่อมั่นว่าภาพในจินตนาการมันจะกลายเป็นจริงในที่สุด ข้อ 3 สิ่งสำคัญในการใช้กฏแรงดึงดูดก็คือ คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง จงพัฒนาความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง จงเชื่อมั่นในการลงมือทำของคุณ จงเชื่อมั่นในการวางใจของคุณ จงมองหาข้อดีและจุดแข็งของตัวเอง เพื่อที่คุณจะเสริมสร้างความมั่นใจ หรือบางคนนะครับอยากจะเสริมสร้างความมั่นใจ ก็อาจจะนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ประสบความสำเร็จ หรือบางครั้งอาจจะดูตัวเลขที่มันเติบโตณวันนี้ก็ได้ เช่น คุณไลฟ์สดแต่ก่อนไม่มีคนดู ตอนนี้มีคนดู 10 คน 20 คน แต่ก่อนคุณขายไม่ได้ ตอนนี้คุณขายได้ 1,000 บาท 10,000 บาท นั่นแหละครับ ยิ่งเราเห็นตัวเลขชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกมั่นใจ รู้สึกก้าวหน้า และหลายคนนะครับ ยอมให้ความล้มเหลว ความผิดพลาด มาบั่นทอนกำลังใจ และความมั่นใจของตัวเองที่เคยมี บางคนสะสมความมั่นใจมาทั้งชีวิต แค่พลาดเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง ก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจซะแล้ว บางคนถึงกลับไปไม่เป็นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ว่าความล้มเหลวนั้นเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้ดีครับ แต่มันก็กลายเป็นทรัพยากรให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นจงฝึกพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกเวลาที่คุณเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ หรือว่าเจอความล้มเหลวผิดพลาดนะครับ และที่สำคัญหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นด้วย และให้เวลาตัวเองในการเติบโตจริงๆ ข้อ 4 มีการกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ลงมือทำทุกวันเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือน จงวางแผนการลงมือทำที่ชัดเจนและมีระเบียบ ทำตามแผนที่คุณวางเอาไว้ และปรับปรุงมันตามความจำเป็น ลงมือทำทุกวันแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม ทำด้วยความวางใจ หลายคนทำด้วยความเร่งรีบ ร้อนใจว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ผลลัพธ์สักที มันจะยังไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณยิ่งสงสัยในตัวมัน เพราะว่าความกังขาความสงสัย เป็นตัวบล็อกพลังงานทั้งหมด สถานการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆที่จะนำมาสู่คุณ และหลายคนก็อาจจะยังสงสัยว่าในเมื่อฉันใช้กฏแรงดึงดูดแล้วทำไมฉันต้องลงมือทำด้วย การลงมือทำทำให้เราสร้างไวเบรชั่นที่มีแรงสั่นสะเทือน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้กฏแรงดึงดูด คุณจะต้องสร้าง movement เช่นขยับร่างกาย ขยับสมองคุณ ขยับไอเดียของคุณ และเมื่อคุณทำทุกอย่างนี้อย่างวางใจ คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ครับ และที่สำคัญในการลงมือทำ บางคนก็บอกว่างานยุ่งฉันไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพด้วย หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถจัดการเวลาได้ ก็ลองขอความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญดูครับ ข้อ 5 การใช้คำยืนยันเชิงบวกหรือว่าพูดเชิงบวกกับตัวเอง จงใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจและเป็นบวกอยู่เสมอ เช่น ฉันทำได้ ฉันคู่ควร ฉันดีพอ ในเรื่องของกฏแรงดึงดูดนะครับ ต่อให้คุณปรารถนาอะไรมากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่คุณคิดว่าคุณไม่คู่ควร คุณไม่ดีพอ ด้วยความรู้สึกคำพูดของคุณ มันก็ไม่สามารถดึงดูดได้ จงหลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นลบ หรือทำลายความมั่นใจของคุณ เช่น ฉันยังไม่เก่งเลย ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ฉันทำไม่ได้ จงฝึกฝนการพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกให้บ่อยครั้ง อาจจะมีประโยคหรือว่าวลีที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ จงสร้างประโยคหรือว่าคำพูดเชิงบวก ที่คุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นประโยคสั้นๆก็ได้ พูดได้บ่อยตามที่คุณต้องการเลย จงเรียนรู้จากคนที่เขาพูดเชิงบวกและนำมาปรับใช้ หรือคุณจะฟัง affirmation โปรแกรมจิตก็ได้ ถ้าคุณชอบฟังนะครับก็ไปที่ช่อง YouTube โอป้าอีสานได้ครับ ข้อ 6 ใช้ความรู้สึกในการดึงดูด จงรู้สึกถึงความสำเร็จและความสุขที่มาพร้อมกับเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ จงสร้างความรู้สึกที่ดีในทุกๆวัน เพราะว่าความรู้สึกคือกุญแจของกฏแรงดึงดูดครับ จงหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่เป็นลบ หรือว่าสิ่งที่บั่นทอนคุณทำให้คุณคิดมากทำให้ท้อแท้ จะเรียกว่าเราต้องอยู่ในคลื่นของอารมณ์ดี อารมณ์บวก ปิติยินดี มีความรักนะครับ จึงจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งได้ จงฝึกฝนการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี รู้สึกถึงความรัก ความกตัญญู ความปิติยินดี แม้ว่าความสำเร็จจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม แต่คุณแกล้งทำเป็นว่าคุณมีความสุขแล้ว คุณได้รับแล้ว บางคนนะครับก็ใช้การทำสมาธิเพื่อฝึกจิต เพื่อสร้างความรู้สึกที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีอารมณ์ที่ดีเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 7 ปล่อยวางและเชื่อมั่นในกระบวนการของกฏแรงดึงดูด จงปล่อยวางความกังวลและความกลัวที่คุณมีต่อเป้าหมายคุณว่า เมื่อไหร่นะ ฉันจะได้รับเงินก้อนนี้ เมื่อไหร่ฉันจะโชคดีสักที จงเชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิต หากคุณลงมือทำดีที่สุดแล้ว จงยอมรับว่าบางสิ่งอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และบางครั้งชีวิตของคนเรานะครับ มันก็มีจังหวะเวลาที่เราจะเติบโตขาขึ้นเช่นเดียวกัน จงไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่แน่นอน แต่จงวางใจกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ จงใช้การฝึกจิตใจนั่งสมาธิเพื่อช่วยให้คุณปล่อยวางในสิ่งที่คุณยึดติดในตอนนี้ เพราะเมื่อเราปรารถนาสูงสุดแล้วแต่เรายังยึดติด นั่นก็แปลว่าเราส่งคลื่นความกังขาออกไป จงมองหาเพียงแค่ความสุข ความสงบในปัจจุบัน แล้วทำให้ดีที่สุดก็พอ ข้อ 8 เรียนรู้จากความล้มเหลว จงมองว่าความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ จงวิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้คุณเกิดความล้มเหลว บางครั้งความล้มเหลวแค่มาเตือนคุณให้ออกจาก comfort zone เท่านั้นเอง จงปรับปรุงและเปลี่ยนแนวทางเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำ จงไม่ท้อแท้เมื่อพบกับความล้มเหลว แต่มองว่าความล้มเหลวนี้กำลังบอกอะไรเรา นั่นก็คือเราจะมองหาบทเรียนมากกว่าที่เราจะซ้ำเติมตัวเอง ตัดพ้อตัวเอง คุณจงใช้ความล้มเหลวเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง ข้อ 9 จงเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีพลังบวก สร้างสายสัมพันธ์กับคนที่มีแนวคิดเชิงบวก หลีกเลี่ยงคนที่มีพลังงานลบทำให้เรารู้สึกว่าหมดไฟท้อแท้ง่ายๆ จงเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จและมีมุมมองเชิงบวก จงใช้เวลาพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนที่เขาปลุกไฟให้กับคุณ จงเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาพัฒนาตัวเองที่ทำให้คุณเสริมสร้างพลังบวก ข้อ 10 การประยุกต์ใช้ความรู้และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น คุณอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าหาความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกฏแรงดึงดูด ทดลองหลายวิธีการมาดูว่าจริตไหนมันเหมาะกับคุณในแต่ละวิธี เข้าร่วมสัมมนาหรือว่าเวิร์กช็อปเกี่ยวกับกฏแรงดึงดูด ฝึกฝนและประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ ติดตามความก้าวหน้าและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง ใช้ความรู้และประสบการณ์ในการช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่น เวลาที่คุณช่วยเหลือผู้อื่น จนลืมว่าตอนนี้ปัญหาของเราคืออะไร ไม่ได้แปลว่าเราทิ้งปัญหานะครับ แต่เรา light up ระดับจิตใจ จนเรารู้สึกว่าเราเหลือเฟือมากพอที่จะแบ่งปันผู้อื่น ส่วนมากแล้วคนที่มีปัญหามักจะรู้สึกว่ามีคลื่นความขาดแคลน ไม่อุดมสมบูรณ์ แต่เวลาที่เราเข้าไปแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน มันทำให้เราจิตใจสูงขึ้น จนลืมว่าเราไม่มีเราขาดแคลน เพราะฉะนั้นนะครับ การช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่สร้างพลังบวกให้กับคุณ ลองทำดูนะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ขอบคุณครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม 100 เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม 100 เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ทีฮาฟเอเคอร์ โรเบิร์ตคิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้นะครับเป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง 50 เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆจำนวน 50 เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฏแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฏแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลุอิส เฮ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวคุณเอง เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทักไลน์แอด @oppaesan ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ 290 บาทเท่านั้นครับ